ดูดวงชาวราศีกุมนะครับ ปีดูดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม ครับดวงราชาเศรษฐีนะครับเราเปิดไพ่ขึ้นมาตกตำแหน่งเป็นเก้าถ้วยนะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ก่อนอื่นหมอซันเหลือ สาลิกา ครับ สาลิกาอีกสาม อันจิ๋วๆเนี่ยอีกสามอันนะครับใครจะรับมั่งเหลืออีกสามอัน นะครับเหลืออีกสามอันนะครับจองไว้แล้วไม่เอา ครับแต่หมอซันไม่ว่านะจองแล้วไม่ไม่เอาหมอซันไม่ว่าจริง ครับผมเหลืออีกสามดอก นะครับไม่ว่ากันนะครับผมด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับจองไว้หมอซันบอกโอเคไม่เป็นไรครับ นะครับนะครับ ทักไลน์มานะครับ ดอกละ หนึ่งพัน นะครับเขาเรียกสาริกาสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรานะครับท่านใดสนใจทักมานะจ๊ะเลยสามอัน เนี่ยสามอันแล้วหมดแล้ว นะครับไม่มีแล้ว ครับผมทักมาครับผมซันนี่สี่สองแปดเก้า ครับเหลือสามอันสุดท้ายเหมาเลยก็ได้นะครับผม แล้วผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน นะครับผมเกิดความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงเศรษฐีเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค มนต์เสน่ห์มนต์จันทราต้องมีไหมต้องมียังไม่มีไม่ได้โลกนี้มันโหดร้าย ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมตรงไปเรื่อยๆนะครับจะทำอะไรก็คิดพินิจไตร่ตรอง นะครับผมจังหวะในดวงชะตาของชาวราศีนี้ นะครับผมโอกาสทองเข้ามาต้องสู้อย่างเต็มกำลัง การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่น ให้พิเชษตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนามาเกิด จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะครับผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี ครับผมนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งลื่นเริงสุขสันต์หรรษา เราจะทำการธุรกิจการงานการงานการค้าจะเป็นไปได้ด้วยดีขอทำนายว่าดวงชะตาของท่านจะเปิด ครับผมเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาล ดลจิตดลใจ The Sun มันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา ครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาบุญหนักศักย์ใหญ่เหรียญเอะพระราชาแห่งเหรียญ จะมีแก้วแหวนเงินทองมรดกเงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงชะตาเงินก้อนใหญ่จับต้องได้ ได้ออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า แต่ชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับจัดหนักจัดเต็มออกรถใหม่ป้ายแดงการพลิกเปลี่ยนแปรผันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ดวงนี้ขึ้นเร็วลงเร็ว นะครับผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นคุณจะได้เจอ partner ได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่เข้ามา สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนนะครับผมการงานการเงินก็จะดีไปหมด ครับผมถ้าไม่สนับสนุนทำอะไรก็วิบัติ ทำไม่ดี ครับผมเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้สนับสนุนแน่นอนครับก็ต้องเป็นคนดีก่อน ครับเป็นคนไม่ดีใครจะมาสนับสนุนไม่มีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่เมตตาคนไม่ดี มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายแต่ไม่นานไม่ช้าดวงชะตาก็เปิดเพราะว่าดวงชะตานี้ให้คนมามากแล้ว นะครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปให้ ครับแจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับผมเวลาตกฟาก ครับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปให้ครับผมขอท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับผมสวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีกุมประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมเปรียบเสมือนการเดินทางผ่านสายหมอกที่ค่อยๆ จางหายไป เผยให้เห็นเส้นทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้น พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สั่งสมมาตลอดช่วงที่ผ่านมากำลังถึงจุดที่คุณต้องตัดสินใจว่าจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไร ความท้าทายและโอกาสจะเดินเคียงคู่กันไป ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองเห็นและใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เกิดขึ้นได้มากน้อยเพียงใด ด้านการงาน เวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเอง และการตัดสินใจสำคัญ บรรยากาศในที่ทำงานของชาวราศีกุมในเดือนนี้ คล้ายกับการยืนอยู่บนทางแยก คุณอาจพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับโครงการใหม่ที่ท้าทายความสามารถ หรืออาจได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญมากขึ้นสำหรับพนักงานประจำ โอกาสในการแสดงศักยภาพจะเปิดกว้างโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจได้รับโอกาสนำเสนอแคมเปญใหม่ต่อผู้บริหารระดับสูง หรือหากคุณอยู่ในสายงานเทคนิค อาจมีโครงการพิเศษที่ต้องการทักษะเฉพาะทางของคุณ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องระมัดระวังในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน อาจมีความเข้าใจผิด หรือการตีความที่คลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ง่าย ลองนึกภาพว่าคุณส่งอีเมลงานด่วนไป แต่อีกฝ่ายเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องปกติ หรือคุณพูดในที่ประชุม แต่ข้อความของคุณถูกตีความในทางที่ไม่ได้ตั้งใจ การพูดให้ชัดเจน ตรวจสอบความเข้าใจซ้ำ และเขียนสิ่งสำคัญเป็นลายลักษณ์อักษร จะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ได้ สำหรับผู้ที่กำลังคิดเปลี่ยนงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการเตรียมตัว มากกว่าการตัดสินใจรีบเร่ง ควรใช้เวลาอัปเดตประวัติการทำงาน สร้างเครือข่ายใหม่ๆ และศึกษาข้อมูลตำแหน่งที่สนใจอย่างละเอียด ห้ามตัดสินใจด้วยอารมณ์ หรือเพราะความผิดหวังชั่วครั้งชั่วคราว แต่ให้มองภาพรวมระยะยาวว่า อะไรดีที่สุดสำหรับเส้นทางอาชีพของคุณ ผู้ประกอบการหรือฟรีแลนซ์จะพบว่าเดือนนี้มีทั้งความผันผวนและโอกาสใหม่ๆ อาจมีลูกค้าเก่าติดต่อกลับมา หรือได้รับโปรเจกต์ที่น่าสนใจจากคนรู้จัก แต่ต้องระวังเรื่องการบริหารเวลา อย่ารับงานมากเกินไปจนทำไม่ทัน หรือคุณภาพลดลง การคัดเลือกงานที่ตรงกับความเชี่ยวชาญ และสร้างมูลค่าในระยะยาว จะดีกว่าการรับทุกอย่างที่เข้ามา ช่วงปลายเดือนจะมีข่าวดีเข้ามา อาจเป็นการอนุมัติโครงการที่รอมานาน การได้รับคำชมจากผู้บังคับบัญชา หรือความคืบหน้าที่เห็นผลชัดเจนในงานที่ทำอยู่ นี่คือผลตอบแทนจากความพยายามที่สั่งสมมา จงภูมิใจและใช้โมเมนตัมนี้ก้าวต่อไป ด้านการเงิน ความระมัดระวังและการวางแผนระยะยาว สถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้ อยู่ในภาวะที่ต้องการความรอบคอบเป็นพิเศษ รายได้อาจไม่ค่อยคงที่ หรือมีความผันผวนมากกว่าเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะคนที่มีรายได้จากหลายช่องทาง อาจพบว่าบางช่องทางชะลอตัวลง ในขณะที่บางช่องทางเพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องไม่ตื่นตระหนก และยังคงยึดมั่นในแผนการเงินที่วางไว้ ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดมีโอกาสเกิดขึ้นสูงในช่วงกลางเดือน อาจเป็นค่าซ่อมรถยนต์ที่เสียกระทันหัน เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่ต้องเปลี่ยน หรือค่ารักษาพยาบาลที่ไม่ได้วางแผนไว้ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะกำลังขับรถไปทำงาน แล้วเครื่องยนต์มีปัญหา ต้องเข้าศูนย์ซ่อมและจ่ายค่าใช้จ่ายหลักหมื่น หรืออาจเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานเสียพอดีกับที่มีงานเร่งด่วน ต้องซื้อเครื่องใหม่หรือซ่อมแซม การมีเงินสำรองไว้จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก การลงทุนในเดือนนี้ควรทำอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจด้วยอารมณ์ หรือข้อมูลที่ได้ยินมาจากปากต่อปาก หากมีคนมาชักชวนลงทุนในโครงการใหม่ที่ดูน่าสนใจ ให้ใช้เวลาศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ตรวจสอบความน่าเชื่อถือ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ อย่าเชื่อคำโฆษณาที่บอกว่าได้กำไรแน่นอน หรือรวยเร็ว เพราะมักเป็นกับดักที่อันตราย ในด้านบวก หากคุณเคยให้คนยืมเงินไว้ก็อาจได้รับคืนในช่วงนี้ หรืออาจได้รับเงินจากงานที่ค้างชำระมานาน รายได้เสริมจากงานพิเศษ หรือความสามารถพิเศษของคุณก็มีโอกาสเพิ่มขึ้น เช่น หากคุณเก่งออกแบบกราฟิก อาจมีคนมาว่าจ้างทำงานฟรีแลนซ์ หรือหากคุณมีความรู้เฉพาะด้าน อาจมีโอกาสรับงานสอนหรือให้คำปรึกษา การวางแผนการเงินระยะยาวในเดือนนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ลองนั่งทบทวนรายรับรายจ่าย ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออก และหาวิธีเพิ่มรายได้หรือลดหนี้สิน การออมแม้เพียงเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอ จะสร้างความมั่นคงในอนาคต อย่ามองว่าเงินเล็กน้อยไม่สำคัญ เพราะเงินหลายร้อยบาทที่ประหยัดได้ทุกวัน จะกลายเป็นหลักหมื่นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ด้านความรักสำหรับคนโสด ชาวราศีกุมที่ยังโสดอยู่จะพบว่าเดือนนี้มีพลังงานที่น่าสนใจในด้านความรัก บรรยากาศโดยรวมเอื้อต่อการพบเจอคนใหม่ และการสร้างความสัมพันธ์ที่มีมูลค่ามากกว่าปริมาณ คุณอาจไม่ได้พบคนจำนวนมาก แต่คนที่พบจะมีความหมายและมีศักยภาพสูง โอกาสในการพบรักอาจเกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่คาดคิด เช่น ในคอร์สเรียนที่เพิ่งสมัครใหม่ กิจกรรมจิตอาสา หรือแม้แต่การเดินทางไปทำธุระประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจไปร้านหนังสือที่ชอบ แล้วเจอคนที่กำลังเลือกหนังสือประเภทเดียวกัน การสนทนาเล็กน้อยเกี่ยวกับหนังสือที่ชอบ อาจนำไปสู่การขอเบอร์โทรศัพท์ และนัดพบกันอีกครั้ง หรืออาจเจอในงานเลี้ยงเพื่อน โดยที่เพื่อนเป็นคนแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนของเพื่อน สิ่งสำคัญคือต้องเปิดใจและให้โอกาสกับคนที่อาจไม่ใช่แบบที่เคยชอบมาก่อน บางครั้งคนที่ดูเรียบง่ายหรือไม่โดดเด่นในแว็บแรก กลับเป็นคนที่มีความลึกซึ้ง และน่าสนใจมากเมื่อได้ใกล้ชิด อย่าตัดสินคนจากภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างจริง ๆ แอปหาคู่หรือโซเชียลมีเดียอาจนำมาซึ่งการเชื่อมต่อที่น่าสนใจเช่นกัน แต่ต้องระวังเรื่องการสร้างความคาดหวังสูงเกินไปก่อนได้พบกันจริง บางคนอาจดูดีในโลกออนไลน์ แต่พอพบกันจริงกลับไม่คลิกกัน ในทางกลับกัน บางคนอาจไม่เก่งถ่ายรูปหรือพิมพ์ข้อความ แต่พอพบกันจริงกลับมีเสน่ห์และสนุกสนาน ให้เวลากับการสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยๆเป็นค่อยไป การเข้าสังคมและทำกิจกรรมที่คุณสนใจจะเพิ่มโอกาสในการพบคนที่ใช่ เพราะคุณจะได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายกัน ซึ่งเป็นรากฐานที่ดีของความสัมพันธ์ หากชอบดนตรีลองไปคอนเสิร์ต หากชอบกีฬาลองเข้าชมรม หากชอบศิลปะลองไปนิทรรศการหรือเวิร์กช็อป การทำในสิ่งที่คุณรักจะทำให้คุณมีความสุขและมั่นใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนอื่นมากที่สุด สำหรับคนมีคู่ ชาวราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้ว จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงทดสอบความเข้าใจ และการสื่อสารในความสัมพันธ์ อาจมีประเด็นเล็กๆ น้อยๆ ที่ถูกเก็บกดมานานโผล่ขึ้นมา หรืออาจมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องที่สำคัญ สิ่งสำคัญคือต้องไม่หลีกเลี่ยงการพูดคุย แต่ต้องเลือกเวลาและวิธีที่เหมาะสม การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเป็นกุญแจสำคัญ แทนที่จะโทษหรือตำหนิ ลองพูดถึงความรู้สึกของตัวเอง เช่น แทนที่จะพูดว่า คุณไม่เคยสนใจฉันเลย ลองเปลี่ยนเป็นว่า ฉันรู้สึกเหงาเวลาที่เราไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกัน การพูดในรูปแบบนี้จะช่วยลดการตั้งรับ และเปิดพื้นที่ให้พูดคุยกันได้อย่างสร้างสรรค์ สำหรับคู่รักที่แข็งแรง เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการลึกซึ้งขึ้น อาจลองทำกิจกรรมใหม่ๆด้วยกัน เช่น ไปเรียนทำอาหารคู่ ไปเดินป่า หรือแม้แต่การนั่งคุยเรื่องความฝันและเป้าหมายในอนาคตอย่างจริงจัง การมีเป้าหมายร่วมกันจะทำให้ความสัมพันธ์มีความหมายมากขึ้น หากมีปัญหาด้านการเงินหรือความกดดันจากงาน อย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านี้กระทบความสัมพันธ์ ลองนั่งคุยกันเป็นทีมว่าจะแก้ปัญหาร่วมกันอย่างไร แทนที่จะโยนความรับผิดชอบให้กันและกัน คู่รักที่แข็งแรงคือ คนที่ผ่านพายุร่วมกันและออกมาแข็งแรงขึ้น ไม่ใช่คนที่มีแต่ความสุขตลอดเวลา ช่วงปลายเดือนบรรยากาศจะดีขึ้น อาจมีโอกาสพิเศษสำหรับการออกเดท ไปเที่ยวสุดสัปดาห์ หรือแม้แต่การคุยเรื่องความก้าวหน้าในความสัมพันธ์ เช่น การมั่นหมาย แต่งงาน หรือการมีลูก สำหรับคู่ที่พร้อมแล้ว นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่สวยงาม โดยสรุปคือเดือนนี้ของชาวราศีกุมเต็มไปด้วยทั้งความท้าทายและโอกาส ความสำเร็จจะมาจากการใช้สติปัญญา ความอดทน และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา จงเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ก็เปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้าง ความสมดุลระหว่างการยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ และความยืดหยุ่นในการปรับตัว จะนำพาคุณผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยดี